ปาดพี่น้องปาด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 
เอาสวัสดีครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่กับบุญนำโชคครับผม บุญนำโชคก็มาตามฤาษีดอนแคนครับผม ปู่ฤาษีดอนแคนว่าซั่นสำหรับงวดที่แล้วนี่ปู่ฤาษีเพิ่นให้มาสามโตตรงเลยนะครับผม อ่า ไปตัดไปหยังก็ได้ทั้งบนทั้งล่างกันละไป อืม ปู่ฤาษีมือนี่ด้วยพิษโควิดครับปู่ฤาษีมามุดน้ำหาปลาครับ <laughs> หลังอาหารที่ปู่เพิ่นตุนไว้นี่ก็เริ่มขาดแคลนแล้วครับ อ่า แล้วมื้อนี้เพิ่นมีสิมีแนวทางใหม่แนวทางใดบัดนี้มาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนี่ย เดี๋ยวบุญนำโชคกสิพาไปเบิ่งกันเลยครับ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามมาให้บุญนำโชคนะครับ เพื่อบ่ให้เป็นการพลาดคลิปต่อไป เอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ
หยุดไว้ก่อนติ
บ่อยู่ โอ้ตายตาย
หยุดไว้ หยุดไว้ก็ได้ติ
บ่อยู่หันมาหาอ๋อตบตาอ่อยเขียนเลขเขียนเลข
อ่าย้อนอยากได้เลขได้เบอร์ฝากพี่น้องป้องไปนะคะ อยากได้ตัวดีตัวเด็ดฝากค่ะแต่นี่ก็ได้ถามไอ้แม่คู่ของปู่ฤาษีแล้วล่ะเด้อพี่น้องเด้อถามแม่คู่ของปู่ฤาษีแล้วว่าตัวเด็ดตัวดีมีอันใดแน่เนาะคะพี่น้องก็สิอาจสิมีนายแบบยางผ่านกล่องในจักหน่อยเอาซ้อแน่ไอ้ไอ้ซ้อแน่ซ้อแน่ซ้อป่าแน่นั่นได้ป่ายังกันหอยไฟแช็กบนบ่เปียกน้ำ <laughs> เอาไฟแช็กตัวน้ำเอาฤาษีฤาษีสิมานหลายพี่น้องโอ้บอกเลขกระถึกหาป่ากระมานมาให้ในฤาษีแนวใดเนาะพี่น้องเอ้ยฤาษีดอนแคนโอ้พี่น้องพี่น้องโอ้
ปลา
ปาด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 อู้อ๋อ
ปลาปลา
บอกเลขกระเทือกพี่น้องบอกเลขกระเทือก
ได้ล่ะ ปลาได้บักหลายเอาบางอย่างสู้มาได้วันนี้สู้ได้หรอ
เออไปพักขนาดว่าอยู่น้ำกัน
ป้าด
เอาก็คนอื่นวานน้ำปูฤาษีบ่ได้พี่น้องบัดปูฤาษีวานเนี่ยโอ้
เพราะมันมันมันดูแล้วเนาะ
ยสงสัยมีคาถาเรียกป่าน้ำเด้อนี่พี่น้องค่ะสงสัยสิเป็นสังทองพี่น้อง สังทองคือหยังว่าอะไรที่ทองป่านะ สังทองเนาะค่ะพี่น้องสงสัยสิมีคาถาสังทองพี่น้องเอ้ย
ป้าดได้หลายเนาะ
ปาดจักตัวฤาษีจักตัว จักตัวนั่น ยี่สิบอ่าสองศูนย์พี่น้องสองศูนย์มาแล้ว
ยี่สิบ สองศูนย์
สองศูนย์พี่น้องสองศูนย์
ป้าด อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขียนเลขก่อนบัด
เขียนเลขให้ปู่ฤาษีกันพี่น้องเออ
สองศูนย์ สองศูนย์บอกแม่
ไปอีกแล้วบอกไปอีกแล้วบอกอย่าไปละ
แม่เอาเลขเขียนเลข
ในปู่ฤาษีละ
สองศูนย์มันบ่ปู กูบอก
ทางช่องสีอยู่ได้ก็ย้อนพ่อแม่พี่น้องป้องไปเด้อค่ะมาเป็นกำลังใจมาซอยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ ทางช่องก็ดำเนินการต่อไปได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะบ่ข้ามโฆษณาเพราะทางช่องได้มีค่าน้ำมันเดินทางนี่สิล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าสิอยู่ในดงในป่าเนาะค่ะอยู่ในหนองนางยังนำหาอยู่เลยค่ะพี่น้องค่ะฤาษีองค์นี้ก็มาฮอดตึกป่าพี่น้องแต่ว่าลูกศิษย์เป็นคนปล่อยฤาษีเป็นคนตึกค่ะพี่น้องค่ะอ้าวก็มีแนวแปลกๆฝากก่อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะคะ ฮะ ค่ะพี่น้องคะมาทาเบิ้ง ค่ะเฮามาลุ้นกันเนาะค่ะว่าฤาษีได้ปลาหลายปลาหน่อยซ้ำใด
ลูกศิษย์เอาปลาขึ้นมาแล้ว
ค่ะลูกศิษย์เอาปลาขึ้นมาแล้วพี่น้องค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้องคะเข้ามาไปเบิ้ง ว่าลูกศิษย์ ลูกศิษย์ฤาษีเอาป่ามาแล้วสิได้ซ้ำใดค่ะพี่น้อง โอ้โหนี่ค่ะพี่น้อง โอ้ เอาไปซอยกันซอยซอย
ขึ้นมาได้บ่
ไปต้องไปตาราง เอา เอา โอ้ พี่น้องเอาทางใดเขาสิเลย อืม เอาเอาเธอละคันก่อน โอ้ โอ้ พี่น้องโอ้โหโหโห โอ้ เอาเอา ซอยซอยซอยสูไปซอยพันสูไปซอยพันเลย เอาเน้นเอาแห้งๆเด้อ เดี๋ยวปากปากปาก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวบ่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 อัน เอาเอาปากมาพี่มาปากเอาสู้สู้ไปถือถือปากมาพี่สิซอยกันสิซอยกันเดี๋ยวซอย
ปาด เดี๋ยวพี่น้องเด้อซอยกันสามคนก็เอาขึ้นบ่ได้
สู้สู้มา เอา
ปาด ปาด ปาดโทปาดโท ปาด
ปาดพี่น้องปาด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  ปาด โอ้ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานะเอาเข้าไปอีก
อืม โอ้โหโหโหพี่น้องป้องไป สุดยอดสุดยอด อันนี้สงสัยสิเป็นมีคาถามีคาถาคือจังสังทองพี่น้อง ปากมันจอมต้องเอา ปากจอม
จับทางนี้แล้วออก
เทลงพื้นนี่รู้ไหม
บ่ บ่บ่เอาปากเคี้ยวเคี้ยวปากก่อน แมนปากมันจอม แมนแมน ปากพี่น้องปาก ปากมันหน่อยออก
เทลงพื้น
มันจะเต้นมันจะเต้น
เต้นย่องไปแล้ว ย่องไปแล้วมันเต้นหรอก
เดี๋ยววะ
เที่ยวก็ได้ เต้นแล้วมันย่องเลย
อันนี้แฮบอกครับนี่
แง่ครับแง่
แฮ
เที่ยงสะดุ้งพันแล้วขึ้นมา
แฮแฮแฮ โอ้โห โอ้โหโหโห อันนี้สงสัยปู่ฤาษีเพิ่นสิเป็น สังทองพี่น้องค่ะ ทองคาถาสังทองเรียกปาก นะคะ เพราะว่ากะบ่ได้ กะบ่ได้คู่คนนะคะพี่น้องเด้อกะบ่ได้คู่คนกะผู้ใดผู้บอนะคะ พี่น้องค่ะ ก็คือหมันไผหมันมันพี่น้องค่ะ คือจังเฮาซื้อเลขซื้อเบอร์นี่แหละค่ะพี่น้อง ถ้ามักกะ คันบอกถือไป ผู้บ่มักก็บ่ซื้อถ้าผู้มักก็ซื้อจังซี่ก็เขาห้องหมันไผหมันมันบุญไผบุญมันนะคะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวว่าซานเดี๋ยวว่าซาน อืมอืมเออ อืมใส่ถังแข็งไว้เลย ค่ะเอา โอ้ นี่สังทองของแท้ค่ะพี่น้องคุณเด้อค่ะครู
นี่แหละครับผมก็คือตัวเลขของปู่ฤาษีดอนแคนครับผมอ่าสำหรับงวดนี้ครับเพิ่นให้มาแปดสองศูนย์อ่าส่วน สอง ตัวมี ห้าห้า กับ สามหก นะครับผมอ่ามักบอกครับแนวทางของปู่ฤาษีดอนแคนลองพิจารณาเบิ่งนะครับ เอฟ ซี ครับเอามาให้เป็นแนวทางซื่อๆสำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ บุญนำโชคก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เบิ่งจนจบนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ